กราบสวัสดีครับผม ช่วงนี้มาพบกับผม My Nick Gamer นะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนสร้างเซิร์ฟกับโกงตังในเกม Farming Simulator สิบเก้า นะครับผม มาก่อนอื่นเราต้องเข้าเกมก่อนนะครับผม ไปสร้างเซิร์ฟก่อนนะครับ ไป let's go โอเคครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาสร้างเซิร์ฟกันครับผม มาโอเค นี่ผมของผมสร้างไว้แล้วนะ แต่ผมจะสร้างอันใหม่ ให้ทุกคนสร้างนะครับ แล้วก็จำไว้นะครับว่าเซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟที่เท่าไหร่ครับ อันนี้ของผมก็จะเป็นเซิร์ฟเกมหกนะครับ ให้เรากดสร้างไปเลยครับ อ่ากดไปเลย นี่ไม่ต้องสนใจครับ กด play เลยครับ start start รอสักครู่ครับผม โอเคครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในตัวเกมแล้วครับ อยู่ในตัวเกมแล้วนะครับผม อ่า ให้ทุกคนเข้ามาในตัวเกมเรียบร้อยนะครับเนาะ ให้ทุกคนกด อ่า อี เอส ซี ขึ้นมาครับ กดไปครับ แล้วก็กดไปตรง อ่า รูปหน้าจอตรงนี้นะครับ ข้างบนนะครับ ให้ทุกคน อ่า กด เซฟเกมนะครับ เซฟไปก่อนนะ โอเค ตอนนี้เงินเราอยู่ มีอยู่ประมาณ หนึ่งแสนบาทนะครับ อ่า ตรงมุมด้านขวานะครับนะ โอเค เรา เราเซฟเกมเรียบร้อยแล้ว ให้ทุกคนทำการออกเกมนะครับ ออกให้หมดเลยครับ ออกให้หมดเลยนะครับ ออกให้หมด ออกให้หมด โอเคครับผม ตอนนี้เราก็ออกเกมหมดแล้วนะครับ ให้ทุกคนเข้าไปที่ อ่า ตรง อ่า ตรงนี้ครับ MyCom นะ อ่า เราเข้าใน MyCom นะครับผม เข้ามาแล้ว ให้ทุกคนกดไปตามผมนะครับผม ตรงนี้นะ ด้านซ้ายมือข้างบนนะครับ โอเค แล้วก็หาคำว่า My Game นะครับ My Game แล้วก็เข้าไปตรง Farming Simulator นะครับ อ่า เมื่อกี้เรา เซฟเกม อ่า ตรงเซิร์ฟหกนะครับผม ให้เราทำการเข้าไปใน อ่า ตรงเซิร์ฟหกนะครับ กดเข้าไปเลย โอเคครับผม แล้วให้ทุกคนกดเข้าไปตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรงเนี้ย กดเข้าไปครับ โอเคครับ แล้วเราก็มาเปลี่ยนตรงนี้ครับ อ่ะ มันนี่ ตรงนี้นะครับ มันนี่ มันนี่ อันนี้เรามีประมาณหนึ่งแสนครับ ให้ทุกคนลบตรงนี้นะ ลบตรงเลขหนึ่งถึงเลขศูนย์ ลบไปครับ กดลบเลย แล้วก็ใส่ใหม่ครับ เราจะเอากี่บาท อ่า ผมจะเอาสักประมาณ อ่า ยี่สิบล้านนะครับ เราก็ใส่ไปเลยครับ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เราก็ทำการเซฟนะครับ เซฟตรงนี้นะครับ กดไปเลย โอเค ตอนนี้เราก็ เซฟ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า จะเป็นยังไงครับ เราต้องไปเข้าเกมนะ ตรงนี้เข้าเกมอีกรอบนึง ต้อง เราต้องสร้างเซิร์ฟเสร็จ เราต้อง เซฟก่อนนะครับ เซฟแล้วก็กดออกเกมเข้ามา แล้วมาเปลี่ยนตรง MyCom นะครับ ตามที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยน เปลี่ยนปุ๊บ แล้วก็กดเข้าเกมใหม่ โอเคครับ เซิร์ฟหกนะครับเนาะ เซิร์ฟหกนะครับ กดเข้าไปเลยครับ อย่า อย่าตกใจว่าพี่ทำไมมันไม่ได้ มันไม่ขึ้นนะ เราต้องเข้าเกมก่อนนะครับ มันถึงจะขึ้นนะครับ ตอนนี้มันมีหนึ่งแสนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมทำการเข้าไป ในเกมครับ ดูว่าตังค์จะขึ้นไหม โอเคครับ โอเคครับผม ทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมแล้วครับ ดูตรงมุมขวามือนะครับ ข้างบนนะ เมื่อกี้มันเป็นหนึ่งแสน หนึ่งแสนบาทใช่ไหม ตอนนี้เป็น ยี่สิบล้านแล้วนะครับผม โอ้โห สุดยอด วันนี้ผมก็มาสอนโกงตังสร้างเซิร์ฟนะครับผม นี่ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผม เราก็สามารถซื้อรถซื้ออะไรได้ตามปกติครับ โอเคครับผม ถ้าหากใครชอบคลิปคลิปนี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่อง My Nick Gamer ด้วยนะครับผม แล้วก็ใครที่อยากเห็นผม stream ก็เข้าไปดูใน แฟนเพจนะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างคลิปนี้เลยนะครับผม ยังไงก็เข้าไปกดติดตาม แล้วก็ไปดูไปร่วมสนุกกันพูดคุยกันได้นะครับผม โอเคครับผม เดี๋ยววันนี้ผมก็ขอตัวลาก่อนนะครับ ถ้าใครมีอะไรอยากให้ผมสอนอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ด้านล่าง เลยนะครับผม โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมก็ ขอตัวไปก่อนนะครับผม ไปเลยครับผม